ไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โยจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวตลาดจี ตลาดจีจะอยู่ตรงแถววงเวียนม้าน้ำ ตรงข้ามกันก็จะเป็นตลาดจี มีสินค้าให้เลือกเยอะทั้งอาหารแล้วก็เสื้อผ้า ช่วงค่ำๆสักหน่อยก็จะมีดนตรีสดมาเล่น นั่งกินข้าวแล้วก็ฟังดนตรีด้วยแบบชิลๆไปเลย ราคาอาหารก็ถูกมากๆเลย สามสิบ สี่สิบ บาท ก็อิ่มแล้ว ตลาดจะเปิดวันอาทิตย์จนถึงวันพุธ ช่วงตอนเย็นนะคะ มีสินค้าให้เลือกเยอะเลย แวะมาเที่ยวภูเก็ตกันนะ สำหรับวันนี้โยได้ของกินเต็มเลย และต้องขอตัว กลับก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ